This ain't a song for the broken hearted. A silent prayer for faith departed.
ครับสวัสดีครับแฟนๆรายการมวยไทยออนไลน์นี้เราก็ แล้วก็นั่งอยู่ผม ปกติทุกวันผมจะมานั่งกับพี่แก้วหรือว่าเขาเรียกว่าเชิญแขกต่างๆไม่ว่าจะเป็น น้องโบ๊ทเวลานี้ ผมได้เชิญน้องโบ๊ทมาแล้วก็ก่อนหน้านั้น อยาก เชิญแขกผู้มีเกียรติหรือว่าโปรโมเตอร์ไม่ว่าจะเป็นศึกใหญ่ๆหรือว่าโปรโมเตอร์ใหญ่ๆที่อยากจะมาร่วมรายการเราครับวันนี้ผมได้นั่งกับคุณศักดิ์ ครับผม
สวัสดีครับผมศักดิ์เกียรติอนันต์ครับ
ครับวันนี้คุณศักดิ์ได้ข่าวว่าคุณศักดิ์เข้ามาเห็นบอกว่าจะมารับรางวัลด้วยใช่ไหมครับ
ครับพอดี ก็ได้รางวัล
เห็นว่า ไทยได้ที่3 ถูกไหมครับ
ครับผม ครับผม
ก็พอดีน้องบอลก็เลยเชิญมา ครับก็ก่อนอื่นผมก็อยากจะ ฝากถึงคู่มวยหรือว่ารายงานผลคู่มวยของวันศุกร์ศึกแชมเปี้ยนลุมพินีเกิดไกลก่อนครับคุณศักดิ์ครับ ศึกแชมเปี้ยนลุมพินีเกิดไกลโดยการมอบหมายของเสี่ยเนาเป็นผู้จัดนะครับวันศุกร์ที่ผ่านมา คู่ที่1เพชรปิติ FA กรุ๊ปก็แพ้เจ้าวิทยาเล็กเจริญธรรมรักษ์แบบเขาเรียกว่าม้วนเดียวจบถูกไหมฮะ
ครับผมคู่นี้สู้กันไม่ได้ครับกระดูกมวยสู้กันไม่ได้
ครับ ก็คุณศักดิ์ก็พากอยู่ตรงมวยไทยออนไลน์คุณศักดิ์บอกว่า เหมือนกับเขาเรียกว่าไหลต่อต่อไปต่อยาวไปอะไรประมาณนี้ถูกไหม
ครับผมมัน
ครับครับ ก็คือทางเจ้าวิทยาเล็กเนี่ยชนะม้วนเดียวจบถูกไหมครับครับส่วนคู่ที่2ฟ้ามงคลสจแดนระยองกับธงชัยสิทธิ์ธงศักดิ์คู่นี้เนี่ยณศักดิ์ลองเปรียบเทียบดูนะฮะว่าหมด2ยกหมด3ยกเนี่ยมันณศักดิ์พอจำภาพได้ไหมฮะ
ครับผม คือวันนั้นนี่ขึ้นมานี่ราคานี่โอ้เล่นเลยครับ
ฟ้ามงคลแล้วก็เสมอเจ้าธงชัยถูกไหมฮะ
ครับผม ครับผมเรียกว่าสองยกนี่เล่นกันไม่ถูกเลยเบียดกันเลย
เขาเรียกว่าเบียดกันเลย เล่นกันแบบว่าเหมือนกับว่าใครรักเจ้าฟ้ามงคลก็เล่นฟ้ามงคล
ครับ
ใครรักเจ้าธงชัยก็เล่นเจ้าธงชัยถูกไหมครับ
ครับผม คือหลักเหลี่ยมฝีมือไอคิวมวยเนี่ยวงนอกนี่มันจะอยู่ที่เจ้าฟ้ามงคลแต่เจ้าธงชัยนี่อาศัยรูปร่างช่วงชกได้เปรียบแล้วก็
ครับ เขาเรียกว่าอาศัยว่าได้ลอยกว่านิดนึง
ครับ
แล้วก็ได้วงในถูกไหม
ครับและที่สำคัญก็คือเวทน้ำหนักเนี่ยจะได้เปรียบ
เขาเรียกว่าเวทใหญ่กว่าฟ้ามงคลถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ครับผม
ครับผมแล้วก็ หมด2ขึ้น3เป็นจะทางเจ้าธงชัยเป็นต่อ 5-2 ถูกไหมครับผมแล้วก็พอหมดยก
ครับผม
ทางเจ้าธงชัยก็เป็นต่อขาดลอยถูกไหม
พออาศัยรูปฝังหน้าดันแทงอาศัยรูปร่าง
ครับผม ครับ เขาเรียกว่าอาศัยความใหญ่
ครับผม
แล้วก็ความที่ว่าหนุ่มแน่นกว่า
หนุ่มแน่นกว่า
ครับผม ต่อมาเป็นคู่ที่3ครับคุณศักดิ์ครับ สถานเมืองเล็กวินดี้สปอร์ตอยู่แดงคู่นี้เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นการ ป้องกันแชมป์นะครับผมส่วนน้ำเงินก็นิวลูกรักประกรณ์
ป้องกันแชมป์
พรสุรินทร์ถูกไหม
ครับใช่
ผมคู่นี้เนี่ยคุณศักดิ์จำได้ไหมครับว่าการชกคร่าวๆหรือการชกที่ออกอาวุธกันเนี่ย
คือสองยกเนี่ยคือวันนั้นเนี่ยตั๋วเนี่ยมันจะแย่งกันเล่นเจ้าสถานเมืองเล็ก
เขาเรียกว่าตั๋วหมดขึ้นมายกหนึ่งยกสองเนี่ยคนที่จะเข้าไปเล่นในเวทีเนี่ยจะจ้องเล่นสถานเมืองเล็กอย่างเดียวถูกไหม
ใช่ครับใช่ใช่
ครับผม
คือสองยกนี่ถ้าพูดถึงวิธีการชกแล้วเนี่ยเจ้านิวลูกรักนี่จะทำได้ดีกว่าครับ
เขาเรียกว่าอาวุธนิวลูกรักไม่แพ้เลยสองยกถูกไหมครับผม
ใช่ แต่ส่วนเจ้าสถานเมืองเล็กเนี่ยเรียกว่าราคาน้ำหน้าอาวุธตามหลัง
เขาเรียกว่า แฟนมวยเขาเชื่ออย่างนี้ฮะคุณศักดิ์ผมอยากจะบอกเรียนคุณศักดิ์นิดนึงแล้วก็บอกเรียนแฟนๆมวยไทยออนไลน์นิดนึงว่าสถานเมืองเล็กเนี่ยเขาเป็นมวย เปรียบเสมือนสมัยก่อนพวกบุญหลงบุญหลายถูกไหมฮะ
อ่าฮะ
ออกอาวุธเมื่อไหร่เป็นกิน
อ่า
ฉายเมื่อไหร่เป็นเจี๊ยะถูกไหมฮะ
ครับผม
ก็เหมือนแบบพวกเจ้าโอเล่หรือสามารถอะไรประมาณนี้ถูกไหมฮะ ถูกไหมฮะพอเริ่มขยับหรือเริ่มฉายหรืออาจจะเป็นพวกเจ้าคฤหาสน์พอได้นำหน้าแล้วหรือว่าพอชนะแล้วเนี่ยก็คือว่ารับรองเชื่อถือได้
ครับผม เชื่อถือได้แพ้ยาก
นี่ฮะคือเขาเรียกว่าเครดิตมวยเครดิตมวยครับผมแล้วทีนี้เนี่ยพอหมด2ขึ้น3ราคากลับมายันนะคุณศักดิ์ถูกไหม
ครับผม อ่าใช่ เพราะว่า
ราคามีเจ้าสถานเมืองเล็กก็ยังเป็นต่ออยู่แต่ว่ามี 5-4 ต่อ 3-2 รอง
ครับคือใหม่ๆเนี่ยมีเสมอเจ้านิวลูกรักคือ
ใหม่ๆนะฮะใหม่ๆ 3 ยกครับผม
ใหม่ๆแต่พอหลังจากนั้นปุ๊บก็ไหลมาที่คือมาเล่น
คือเขาเรียกว่าคือกลับมาเล่นสถานเมืองเล็กอีกเหมือนเดิม
ใช่ครับ
ครับพอหมด4ขึ้น5ก็ยังชิงดำฮะ
ชิงดำชิงดำ
ถูกไหมถือว่าชิงดำเลยต่อยเสร็จตอนนั้นเนี่ยก็ยังดูไม่ออกกลางๆยกก็ยังดูไม่ออกว่าใครแพ้ใครชนะถูกไหม
อ่า ใช่ครับ
ครับผมแล้วก็พอมาหมดยก4ความเครดิตความเชื่อความเขาเรียกว่าแฟนมวยให้เครดิต ทางเจ้าสถานเมืองเล็กก็ยังเป็นต่ออยู่ประมาณ 3-2 ถูกไหมฮะแต่มีไหลต่อไปถึง
ครับ ใช่ครับใช่
7-4 2-1 ถูกไหม
อ่า
ครับผมพอชกที่5ยกโอ้นิวลูกรักเนี่ย เกี่ยวขาได้ พอเจ้าสถานเมืองเล็กเตะซ้าย เจ้านิวลูกรักต่อยขวาพอสถานเมืองเล็ก เตะแล้วก็ตั้งเหลี่ยมกันแล้วก็เจ้า นิวลูกรักหักเจ้าสถานเมืองเล็กล้มลงไป
ลดลงไป
หักล้มลงไปเนี่ยกรรมการจะมองว่าเจ้านิวลูกรักเนี่ย ขัดขาหรือเปล่าแล้วทีนี้เนี่ยพอลุกขึ้นมาเจ้านิวลูกรักเนี่ยก็ล้มอยู่ข้างล่างเขาเรียกว่าลุกช้าถูกไหมฮะ
ฮะ
ลุกช้าอยู่ข้างล่างเจ้าสถานเมืองเล็กกดหัวลงไป ทีนี้เนี่ยพอลุกขึ้นมาก็ต่างคนต่างเต้นต่างคนต่างเซิร์ฟ ราคาก็ไหลไปทางเจ้า
สถานเมืองเล็ก
สถานเมืองเล็กประมาณ 2-1 3-1 ถูกไหมฮะครับผมพอผลคะแนนออกมาก็เป็นสถานเมืองเล็กชนะไป
ครับใช่ครับ ครับ
7-4 นะ
ทัด
เขาเรียกว่าโดนศอกทัดบาลาหรือว่าถูกไหมครับผม
ใช่ครับทัดมาลาครับผม
อ๋อแสดงว่าคุณศักดิ์นี่ดูแบบ ละเอียดเลยนะ ส่วนมาคู่ที่5เป็น 3A ไก่ย่าง5ดาวกับเพชรอู่ทองอขวัญเมืองคู่นี้เนี่ยคุณศักดิ์ ผมได้เรียนแล้วก็ได้บอก แฟนๆรายการแล้วนะฮะว่า มวยเนี่ย เจ้าเพชรอู่ทองเนี่ย วันนั้นเนี่ยรู้สึกว่าจะมาไม่สู้เลยนะฮะถูกไหมฮะ
อืม
ถูกไหมฮะมวยอย่างนี้เนี่ยเคยชกกันมาเนี่ยตามหลักเนี่ย
ครับ
เพชรอู่ทองเนี่ยต้องแบบก็เรียกว่าได้เปรียบรูปร่างได้เปรียบอายุได้เปรียบความสดแต่วันนั้นเนี่ยขึ้นมาลักษณะไม่สู้ถูกไหมฮะ
ครับเด็กมันว่า
9เพชรมรกต90รอง54รองอะไรประมาณนี้ พอหมด1ขึ้น2ก็ทางเจ้าเพชรมรกตยังต่ออยู่ พอหมด3ขึ้น4
หมดสองขึ้นสาม
หมด2ขึ้น3เจ้าเพชรมรกตออกมาก็ยังเสมอไหนเหมือนกันถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
พอหลังจากยก3ต้นยกเนี่ยเจ้าเพชรมรกตเดินไล่ขยับเลยฮะถูกไหมฮะ
ใช่ตัว
ไล่แบบขวางหน้าขวางหน้าขวางหน้าแล้วก็แทงเข้าไปแล้วก็ไอ้ตรงมุมที่ประธานเทคนิคนั่งอยู่ตรงนั้นใช่ไหมฮะตรงที่กรรมการเลิศชัยนั่งอยู่เจ้าเพชรมรกตก็แทงเข้าไปเจ้า
ครับ
โพแก้วยอมแพ้ไปเขาเรียกว่าไล่ขย้ำข้างเดียวถูกไหม
ตัวใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าเยอะฮะใหญ่
ใหญ่กว่าเยอะใหญ่กว่าเห็นเลย
คู่นี้เนี่ยถ้าใครฟังผมเนี่ยผมจะบอกเลยครับคุณศักดิ์ว่าเพชรมรกตเนี่ยผมให้5แต้มกับ2กา แล้วก็สถานเมืองเล็กเนี่ยผมให้3แต้มกับ1กา นะ แล้วก็มาเป็นคู่สิงห์ดำครับคุณศักดิ์ คู่สิงห์ดำนี้กับน้องโอนี่เขาบอกว่าชกกันมา9ครั้งแล้วคุณศักดิ์
ใช่ครับมัน
ชกกันมาเนี่ยเขาเรียกว่าจำกลิ่นตัวได้แล้วก็จำแบบกลิ่นสาบ กันได้เลยว่าคุณจะออกมาทางไหนท่าไหนอะไรยังไงถูกไหม
คือผัดแพ้ชนะคนละสี่ครั้งแล้วก็เสมอกันหนึ่งครั้ง
ผัดแพ้คนละนะคนละ4ครั้งเลยเหรอครับ
ครั้งนี้เป็นครั้ง
อมรับนะฮะ ผมยังไม่ละเอียดเท่าคุณศักดิ์เลยนะ พอมาครั้งหนที่10ที่วันศุกร์ที่ผ่านมา
ครับผม
ถูกไหมฮะมวยเนี่ย เบียดกันยัน3ยกเลยฮะถูกไหมฮะมีเล่นน้องโอมีเล่นสิงห์ดำมีเล่นน้องโอมีเล่นสิงห์ดำชกกันไปชกกันมามันมีอยู่ช่วงกลางยก4ฮะคุณศักดิ์
ครับ
กลางยก4เนี่ยเจ้า สิงห์ดำพลิกน้องโอพลิกแล้วน้องโอจังหวะว่าตัวเองเนี่ยล้มอยู่ข้างล่าง
ฮะ ครับ
ถูกไหมฮะแล้วโดนน้องโอทับลงไปถูกไหมฮะ
ครับผม
วินาทีนั้นเนี่ยแล้วช่วงนั้นเนี่ยถ้ากลับกันคุณศักดิ์
ก็
สมมติว่าถ้าสิงห์ดำเป็นฝ่ายอยู่ข้างบนเนี่ยน้องโอก็ต้องแพ้ถูกไหมฮะเขาเรียกว่าจุดนี้เป็นจุดแบบว่า
ใช่ใช่ครับ คือเป็นจุดเปลี่ยน
เขาเรียกว่าจุดผกผัน
ครับผม
จุดเปลี่ยนว่าทำให้เจ้าน้องโอเนี่ยกลับมาเป็นก็ชกง่าย โอ น้องโอก็เป็นฝ่ายชนะคะแนนขาดลอยไปถูกไหมครับผมส่วนมาคู่ที่8ก้องศักดิ์สิทธิ์บุญมี
ครับผม ครับครับ
น้ำเงินเพชรพนมรุ้ง คู่นี้ผมแปลกใจนะคุณศักดิ์ครับผมอยากถามคุณศักดิ์ตรงๆว่าทำไมเพชรพนมรุ้งเนี่ย เป็นต่อก้องศักดิ์
คืออย่างนี้ครับเจ้าก้องศักดิ์ในหนหลังนี่ต่อยไว้นี่เลยว่าแทบจะไม่มีฟอร์มเลยวันนั้น
เขาเรียกว่าต่อยแล้วฟอร์มไม่ติดตา
อ่าใช่
ต่อยแล้วฟอร์มในการชกเนี่ย ไม่มีเสน่ห์
ไม่มีดูแล้วร่างกายสภาพร่างกายนี่เรียกว่าเที่ยวที่แพ้น้องโอนี่เรียกว่าหลุดฟอร์มไปเลย แล้วติด
เขาเรียกว่าเห็นฟอร์มแล้วแบบต่อยกับน้องโอข้างหลังเนี่ยต่อยแล้วความที่แฟนมวยเขายอมรับเนี่ยไม่มี
ไม่มีฮะ
ถูกไหมฮะ
วันนั้นตัวก็ไม่ค่อยจะดีด้วย
ครับ
พอถึงน้องโอมัน เหลือเชื่อมาก
เจ้าเพชร แล้วทีนี้เนี่ย พอต่อยกันไปแล้วคุณศักดิ์ครับหมด2ยกหรือหมด3ยกเนี่ย เขาดูว่าเจ้าเพชรพนมรุ้งเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าชกมวยซ้ายกับมวยซ้ายเกี่ยวไหมฮะ
คืออย่างนี้ครับ
ครับ
คู่นี้มันเป็นดาร์บี้แมตช์เมืองบุรีรัมย์
อ๋อครับ
ถ้าพูดถึงชื่อเสียงกระดูกการผ่านมวยแล้วเจ้าก้องศักดิ์เนี่ยเรียกว่าเป็นรุ่นพี่เลย
จะดีกว่าจะดีกว่า
ดีกว่าแน่นอนเจ้าก้องศักดิ์ต่อยคู่เอกเพชรพนมรุ้งยังอยู่นู่นคู่หนึ่งคู่สองยังนั่นเลยครับ
ครับผม เขาเรียกว่าก้องศักดิ์เนี่ยต่อยคู่เอกแล้วเพชรพนมรุ้งเนี่ยยังเพิ่งต่อยก่อนเวลา
ใช่ฮะ
ครับผม
คือเดี๋ยวแล้วอีกอย่างหนึ่งมันเป็นมวยซ้ายต่อซ้ายชกยาก
นี่แหละผมถึงถามคุณศักดิ์นะฮะคุณศักดิ์เคยทำมวยมาถูกไหมฮะคุณศักดิ์เคยเป็นหัวหน้าอะไรนะเกียรติอนันต์ถูกไหมฮะ
ครับผม เกียรติอนันต์ครับผม
ครับผมเนี่ยตอนนั้นเด็กๆตอนผมเป็นเด็กๆผมจำได้ฮะว่าคุณศักดิ์เนี่ยทำมวยเนี่ยถือว่ามีคุณภาพแล้วก็ทำมวยเนี่ยถือว่าดีเลยนะ เขาเรียกว่ามีพวกป่าลั่นใช่ไหมป่าลั่นเกียรติอนันต์
ครับเจ้าป่าละน้อยเกียรติอนันต์ครับแล้วก็
ครับแล้วมีใครฮะ
มีพึ่งหลวงเกียรติอนันต์มีแสงดาวเกียรติอนันต์
ครับ พึ่งหลวงนี่เป็นมวยฝีมือเก่งมากฮะครับผมแล้วทีนี้เนี่ย
นะ
คุณศักดิ์เห็นไหมครับว่าระหว่างก้องศักดิ์กับเพชรพนมรุ้งเนี่ย เวลาเพชรพนมรุ้งเตะไปเนี่ยก้องศักดิ์เขาบังแล้วก็เขาจะโต้คืนถูกไหมฮะ
ครับ
นี่ไงผมถึงบอกว่า คนที่ทำมวยเป็นคนที่เป็นหัวหน้าคณะ เราต้องเอาไปศึกษาแล้วก็ต้องเอาไปเป็นความรู้ถ้าใครได้ฟังมวยไทยออนไลน์ครับผมอยากจะกราบเรียนอย่างนี้นะครับว่า มวยเนี่ยเวลาซ้ายต่อซ้ายคุณศักดิ์สมมุติว่าถ้าคุณศักดิ์เตะก่อนเนี่ยคุณศักดิ์จะเสียเปรียบ
อือฮึ อ่า
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
นี่ถูกไหม
คือ
แฟนพิจารณาแล้วก็เอาไปวิเคราะห์ดูว่าผมพูดถูกไหมคุณศักดิ์พูดถูกไหมว่า เวลาคุณทำมวยเนี่ยคุณจะได้ความรู้ถ้าคุณนั่งฟังผมหรือว่าคุณ เปิดรายการมวยไทยออนไลน์มวยระหว่างซ้ายต่อซ้ายเนี่ย ถ้า เขาเรียกว่ายิ่งเป็นมวย เขาเรียกว่า
จังหวะด้วยกัน
เท้าต่อเท้าตีนต่อตีน
อือฮึอือฮึ
จะเสียเปรียบคือว่าคนที่ออกอาวุธเนี่ยจะเสียเปรียบ ออกอาวุธก่อนจะเสียเปรียบถูกไหมฮะแต่ถ้าออกอาวุธก่อนที่จะได้เปรียบก็คือมีหมัดหน้า
ครับ อ่า
กระแทกแล้วก็ออกตีนซ้ายถูกไหม
อือฮึ
แต่อันนี้เนี่ยผมบอกให้คุณศักดิ์ว่าวัน คนเนี่ย ไอ้แพ้แบบเขาบอกว่าโอ้โหเพชรพนมรุ้งชกได้แค่นี้
อืม
ใช่ไหม ครับก็ผ่านไปครับวันศุกร์ส่วนมาวันเสาร์ เป็นมวยตู้ครับคุณศักดิ์อันนี้เนี่ยผมอยากจะให้คุณศักดิ์บรรยายนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องมวยตู้
ครับ
ครับมวยตู้นี่ก็คือศึกเจ้ามวยไทยวันเสาร์ถูกไหมฮะช่อง 3
ครับผมครับ
คุณศักดิ์ เชิญบรรยายได้เลยครับว่าคู่ที่1เป็นใครกับใครฮะ อังกอร์กับ ถูกไหมฮะ
อังกอร์กับ
อังกอร์กับดอกไม้แดง
ดอกไม้แดง
ครับผม
วันนั้นนี่โอ้โหขึ้นมานี่เล่นกันไม่ถูกเลยเพราะหน้าเสือนี่เรียกว่าตัวนี่มาสู้ด้วยกันทั้งคู่
เขาเรียกว่าตัวเงินเนี่ยออกมาเล่นกันทั้งคู่ถูกไหมฮะส่วนจ่าทุยดูแลอังกอร์อยู่
ครับผมครับ ใช่ครับ
ส่วนดอกไม้แดงเนี่ยก็ทางทนายเคทีมงาน
ครับ ครับ
แล้วก็สารลังสิต
ใช่ฮะเรียกว่าศาสตร์กันเรียกว่าสนุกเลยครับ
ถูกไหมฮะ ครับ
จังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมมวยเนี่ยเจ้าดอกไม้แดงนี่ดีกว่าแน่
เขาเรียกว่าดอกไม้แดงเนี่ยอาจจะตั้งรับไปนิดนึง
ครับ
ถูกไหมฮะส่วนเจ้าอังกอร์เปิดเกมถูกไหมฮะคนก็อาจจะเห็นเหมือนเราถูกไหม
ฮะ ครับ แล้วก็ ครับ
แล้วทีนี้เนี่ยภาพบรรยากาศคุณศักดิ์มองว่าเป็นยังไงฮะ
ก็คือ อังกอร์เนี่ยเขาต่อยที่อ้อมน้อยเนี่ย
ครับ
แฟนคลับเยอะพูดง่ายๆความ
เขาเรียกว่าความศรัทธาความนิยมถูกไหมฮะ
ใช่ฮะ
ความศรัทธาความนิยมถูกไหมฮะ
แล้วก็ ส่วนดอกไม้แดงเนี่ยเป็น
ครับ
เรียกว่าเขาจังหวะฝีมือแล้วเขาก็ตั้งรับเป็นมวยที่ว่า ประหยัดอาวุธไปนิดนึง
ครับ
เวลาโดนต่อโดนแล้วเนี่ยเจ้าอังกอร์นี่เขาจะได้ลูกชัดเจนมากกว่า
ครับผม
คือ3 ยกนี่ราคานี่เรียกว่า
เขาเรียกว่าเล่นกัน
เล่น ได้เปรียบเลย
ได้เปรียบประมาณ 4-1 ถูกไหมฮะ
ครับ สี่ ประมาณนั้น
พอหมด4ขึ้น5เจ้าอังกอร์ต่อประมาณ 5-2 3-1 ถูกไหมครับแล้วก็พอครบ5ยกเจ้าอังกอร์ก็ชนะคะแนนขาดลอยไป
ครับ คือช่วงยก4เนี่ยพอหมด4ยกนี่โอ้โหตัวตอนนี้ทีแรกใหม่ๆนะ ช่วงกลางยกนี่กลางยก4เนี่ยเจ้าอังกอร์มีถึง11
ครับ
เมื่อ11 15 1 กำลังจะไหลต่อแต่ปลายยกนี่
แล้วก็ไปทำครับ เขาเรียกว่าทำท่าจะไปหลง
ทำท่าจะหลงเหลี่ยมแล้วโดนเจ้าดอกไม้แดงนี่เตะราคาเตะแล้วหักมีลูกหักลูกเทล้มไปหลายครั้ง
แต่สุดท้ายเจ้าอังกอร์ก็เดินไล่ขย่ำไล่บี้ถูกไหม
ก็มาชิงดำในยกที่ 5 ยก 5ยกนี้ก็แค่7
ชิงดำยก 5 ครับผม ครับ
4 2 1เองเรียกว่าถือว่าชิงดำเลยแต่ยก5ออกไปนี่เจ้า
ครับ ครับ อังกอร์
อังกอร์นี่ได้ลูกขยันเจ้า
ได้ลูกขยัน ลูกขยันเดิน
ดอกไม้แดงนี่ป้องกันตัวมากเกินไปฮะแล้วก็เป็นฝ่ายชนะไป
ทำถูกบ้างไม่ถูกบ้างถูกไหมครับผมครับนี่ไงผมถึง บอกว่าดอกไม้แดงเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นมวยที่ตั้งรับมากเกินไปครับผมก็ไปปรับปรุงและแก้ไขแล้วกันนะครับครับก็อังกอร์ก็เป็นฝ่ายชนะคะแนนไปส่วนคู่ที่สองฮะ
ครับผม
คุณศักดิ์ครับ
คู่ที่สองนี่ก็เป็น
เจ้า แสนวังชัย
คู่นี้
ถูกไหมฮะ
ก็ทรงเดียวกันเลย
เขาเรียกว่าแสนวังชัยอยู่แดงน้ำเงินก็จอมยุทธจิ๋ว
ครับ ครับใช่
ถูกไหม
ครับผม
ครับผม
คู่นี้ก็เล่นกันไม่ถูกเหมือนกันแม่สองมวยวันเสาร์ที่อ้อมน้อยนี่โอ้โหสนุกมากพอเล่นนี่ไม่ว่ามีตัวเงินศาสตร์กันเพราะว่าเที่ยวนี้นี่เจ้าจอมยุทธจิ๋วนี่ไปซ้อมอยู่กับเอกบางไทรซ้อมอยู่ที่ค่ายอกุณธร
เขาเรียกว่าไปซ้อมกับนายเอก
ครับผม
โอ้โหถึงว่า
เรียกว่าตัวนี่มาเรียกว่ามาสู้กันเลย
มาเปี้ยเลยมาเปี้ยเลยครับ
นะฮะ พอสองยกก็ยันกันก็ยังอยู่ที่เจ้าแสนวังชัยคือหลักเหลี่ยมดีกว่าฝีมือดีกว่าวงนอกนี้ได้เปรียบ
ครับ ครับ
นี่เจ้า จอมยุทธจิ๋วก็ เตะขาต่อยหมัด
ชนเข้าไปมีเตะมั่งฟันศอกมั่งมีเดินเข้าไปเขาเรียกว่าแสนวังชัยตั้งรับ
ครับ ครับ
จอมยุทธจิ๋วเปิดเกมถูกไหม
ใช่ครับ
พอช่วงจังหวะปลายยก4เนี่ยจอมยุทธจิ๋วเนี่ย เขาเรียกว่า เดินเข้าไปแล้วก็ทำอาวุธออกอาวุธได้ด้วย
มันได้ลูกบูลูกสู้
เจ้าแสนวังชัยเนี่ยดูแผ่วไป
ดูแผ่วไปโดยเฉพาะ
พอครบ 4ยก ขึ้นยก5เจ้า
ก็
จอมยุทธจิ๋วกลับมาเป็นต่อ 11 ก็ชนะคะแนน
ครับผม ชนะไปครับผม
ขาดลอย ครับผมเอาอย่างนี้เดี๋ยวช่วงนี้เราคาไว้ก่อนคู่ศึกเจ้ามวยไทยเดี๋ยวเอาไว้ช่วงที่2เรามาพบกัน ต่อว่าคู่เจ้าเพชรมงคลกับเจ้า เขาเรียกว่าศักดิ์มงคลถูกไหม
ครับผม
เพชร
พลมงคลกับสัตว์สงครามครับ
มงคลกับศักดิ์สงคราม ถูกไหมครับผมเดี๋ยวช่วงต่อไป เดี๋ยวช่วงนี้เราพักเบรกกันสักครู่ครับ
ทายมวย ทายมวย ทายบอล ผ่านเว็บ ราคาดี คอมสูง โอนถอนเร็วทันใจ ต้องจิ้นเจเจ ทายผลบอล ทายผลมวย เช็คเกรดบอล เช็คเกรดมวย ร่วมทำธุรกิจกับเรามาสเตอร์เอเย่นสมาชิกผ่านเว็บไซต์ รับประกันราคาดีที่สุด คอมมิชชั่นสูงสุด โอน ถอน รวดเร็ว ทันใจ ปรึกษาได้ตลอด 24 ชั่วโมง การันตีโดยจิ้นเจเจ ขอรายละเอียดโทร 081 000 111